ก็สนุกเป็นอะไรที่เรียกว่าเราก็วัยรุ่นนะเนาะเข้ามาซึ่งตัวเองเนี่ยไม่ได้รางวัล1 ใน 5แต่ได้ขวัญใจช่างภาพเราจะมาดูให้มันเทียบกับตอนนี้ไม่ได้เพราะตอนนั้นน่ะสื่อก็คือแค่หนังสือพิมพ์แต่ณเวลานี้นี่คือทุกคนเป็นสื่อได้หมดแต่ณเวลานี้เนี่ยผู้หญิงที่สามารถที่จะคัดเลือกขึ้นมาเพื่อที่จะไปประกวดได้ต้องมีความเก่งพร้อม ผู้หญิงสวยๆใครๆก็ชอบถ้ายิ่งสวยยิ่งฉลาดและเป็นตัวแทนประเทศไทยทุกคนพร้อมจะสนับสนุน สมัยฮันนี่ประกวดโอ้โหย้อนไปไกลนะ31 <laughs> ปีพี่ปุ๋ยภรณ์ทิพย์นาคหิรัญกนกก็ สนุกเป็นอะไรที่เรียกว่าเราก็วัยรุ่นนะเนาะเข้ามา ซึ่งตัวเองเนี่ยไม่ได้รางวัล1 ใน 5แต่ได้ขวัญใจช่างภาพ เพราะว่าตอนนั้นเขาบอกว่าเหมือนคล้ายๆมีจดหมายลับหรืออะไรพวกนี้นี่ก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรกันข้างในบอกว่านี่ไปทำงานอาบอบนวด เราก็อะ ที่ไหนเหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลยไหนเจ้าของอาบอบนวดมาที่มาแนะนำตัวหน่อยว่าท่านนี่ไปทำงานให้เขาเหลือที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยวันตอนนั้นน่ะที่คุยกันตรงนั้นน่ะ ซึ่งท่านนี่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นข้อกล่าวอ้างหรืออะไรของใครหรือเปล่าใช่ไหมคะแต่ก็ช่างมันเถอะเพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังสามารถที่จะทำงานอยู่ในวงการยังเล่นหนังเล่นละครแล้วก็ได้มาร้องเพลงต่อก็ไม่เป็นไร
มาเข้าวงการ
ก็เรียนหนังสือปกติใช่ค่ะ แล้วก็คุณป้า รู้ มาชอบ คือตั้งแต่นี้เกิดแล้วอ่ะเขาชอบเหมือนประมาณเขามีประกวดเด็กอะไรเกี่ยวกับอะไรนะกาชาดป่ะหรือที่เด็กเด็กเด็กแรกเกิดอะไรอ่ะ
งานกาชาดจะมีการประกวด
อะไรอย่างเงี้ยที่ไม่เด็กๆเด็กๆเลยสมัยเราแรกเกิดเขาก็คือเขาชอบการประกวดไม่ป้านี่ป้าแท้ๆนะพี่สาวพ่อแท้ๆชอบการประกวดแล้วก็เอาอันนี้ไปประกวดอะไรอย่างเงี้ยเด็กสุขภาพดีหรืออะไรสักอย่างพวกนี้คือเขาชอบอย่างนี้มาและความที่เป็นบุญเกียรติก็จะมีคุณป้ามนัสซึ่งเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่แล้วเขาก็มีเพื่อนอยู่ทำงานที่แบบสนับสนุนเต็มที่เลยเกี่ยวกับ ให้เข้าไป ฝึกงานผู้ประกาศข่าวช่อง 3ตอนนั้นเขารับสมัครจากกี่เท่าไหร่200คัดเลือกเหลือ15คนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ได้ไปฝึกงานอยู่ครึ่งเดือน นายประวิตรยังจำได้เลยแล้วป้าก็บอกว่า พอดีก็มีประกวดนางสาวไทย เอ้ามาทางนี้ดีกว่าเราก็ฮะ อันนั้น7อันนั้น3นะอะไรอย่างเงี้ยคนละทิศคนละทางเราก็ต้องลานายมาใช่ไหมเพื่อที่จะมาประกวดนางสาวไทยอะไรอย่างเงี้ยคือคุณป้าเขาชอบมามีแบบบทบาทคือเขาเลี้ยงฮันนี่มาตั้งแต่เด็กๆไงฮันนี่ไม่ได้อยู่เป็นคนที่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ เขาก็มีบทบาทอย่างนี้มาแล้วเขาก็แบบอยากให้ทำนี้อยากให้ทำนี้อยากให้ทำอะไรนี้แล้วก็เราก็เอาไปตามเขาอะไรอย่างเงี้ยพอก้าวเข้ามาในการประกวดนางงามก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ว่าการที่เราไม่ได้1 ใน 5เราก็ไม่ได้เสียใจอะไรแต่เขาก็ยังส่งฮันนี่ไปประกวด International เพราะว่าคุณปุ๋ยไปได้นางงามจักรวาล พอได้นางงามจักรวาลคนที่รับช่วงต่อคือพี่นุชปิยนุชปานประดับก็ไปได้เอเชียแปซิฟิก คือเป็นปีที่แบบว่า แบบสุดๆมากเลยอ่ะแล้วที่เหลือก็คือมีพี่เอสสุภลานันท์ต้อยพิมพิไลชัยโย น้องเก๋อิสราพรจงเจริญทุกคนก็ต้อง step ตัวเองขึ้นมารับหน้าที่ต่ออะไรต่ออะไรใช่ไหมฮะฮันนี่ก็เลยได้ขึ้นมาตรงนี้ด้วยเขาก็เลยให้ฮันนี่ไปประกวด International ที่ประเทศญี่ปุ่นก็ดันไปได้ขวัญใจช่างภาพมาอีกช่างภาพสื่อมวลชนแล้วก็สมัครเล่น คือมันเป็นเรื่องที่ตลกกับตัวเองมากเลยอะและปัจจุบันนี้พี่บีสามีก็เป็นช่างภาพด้วย อันนี้เป็นเรื่องฮาแบบทุกคนบอกอันนี้มัน ชีวิตมีอะไรกับช่างภาพนักหนาก็ไม่รู้ คือตอนนั้นพอจำได้บ้างแต่ตอนนี้ เห็นแค่ในทีวีไม่ได้เข้าไปคลุกคลี สมัยตัวเองเก็บตัวก็นี่แหละค่ะเซ็นทรัลเนี่ย อุ้ยแต่ ไปนู่นด้วยไปภูเก็ต ด้วยความที่เราเป็นประเภทแบบว่าชอบแต่งตัวแบบสีสันฉูดฉาดอะไรเงี้ยมันก็จะมีวาไรตี้ในการผูกผ้าหรืออะไรยังไงใช่ไหมก็ทุกคนเขาก็บอกมันก็แต่งตัวแบบสีได้ใจดีนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมีอะไรต่างๆมีทำนู่นทำนี่กิจกรรมต่างๆส่วนที่นี่ก็จะมีใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็เดินแบบว่าให้ คล้ายๆช่างภาพอะไรอย่างเงี้ยถ่ายใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะมีก็คงจะไม่ใช่เรื่องอะไรแปลกอะก็คงธรรมดาคือนางงามทุกคนก็ต้องโชว์รูปร่างโชว์อะไรต่ออะไรพวกนี้ แล้วถึงเวทีเดินจริงก็ประกวดกันเท่านั้นเอง เมื่อก่อนนี้มีแค่พี่ อ้วนอรชรไทยรัฐซึ่งเป็นคล้ายๆกับ คนที่คอย ดูว่าคือความเป็นนักข่าวเขาก็จะดูออกใช่ไหมว่าผู้หญิงคนนี้อย่าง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 นี้แล้วก็เหมือนประมาณว่าเขาก็จะแบบใครเหมาะใครอะไรอย่างเงี้ยพูดถึงเขาก็ดูแนวโน้มว่าเป็นยังไงดู
คอยดูว่าใครจะเป็นตัวเกรงในการประกวด
อะไรอย่างนี้ใช่ใช่ ก็จะมีหนังสือพิมพ์เท่านั้นนะคะที่ทำข่าวทุกวัน ก็ได้ลงหน้าหนึ่งกันทุกวัน เล่มนู้นเล่มนี้ไทยรัฐเดลินิวบ้านเมืองอะไรอย่างเงี้ยคือแบบลงหน้าหนึ่งและนี่เองนี่เป็นมาลัยไทยรัฐคนแรก เป็นคนแรกเลยนะมาลัยไทยรัฐที่ลงชุดว่ายน้ำ ที่พี่อ้วนลงนะคะแล้วก็จากนั้นมาก็คือเหมือนประมาณว่า ก็จะมีมาลัยไทยรัฐทุกวันอาทิตย์ ได้ลงกันนึกออกไหมเพราะสมัยนั้นนะแล้วก็ ทุกคนก็จะมาแนวเซ็กซี่หรืออะไรอย่างเงี้ยพูดถึงก็เคยเป็นที่กล่าวถึงกัน แล้วก็ เหมือนประมาณว่าเราจะมาดูให้มันเทียบกับตอนนี้ไม่ได้เพราะตอนนั้นน่ะสื่อก็คือแค่หนังสือพิมพ์ทุกวัน แต่ณเวลานี้นี่คือสื่อทุกคนเป็นสื่อได้หมดถูกไหมฮะทุกคนมีช่องทางทุกคนมีการเล่าเรื่องทุกคนสามารถที่จะดึงภาพมาแล้วคอมเมนต์ไปอะไรต่ออะไรพวกนี้สามารถที่จะพูดได้เดี๋ยวนั้นน่ะใครเร็วคนนั้นได้ใช่ต้องใช้คำนี้ แข่งขันสูงไหมแค่สูงกันเฉพาะในกลุ่มของเรา เท่านั้นเองอย่างที่ มีคล้ายๆกับกรรมการเขาก็จะดูว่า รอบนี้กี่คน70คน50คนใครเด่น มันก็จะมีการเด่นและด้อยกันไปต่างๆนานาแต่ว่าจริงๆแล้วพวกเราทุกคนน่ะรักกันมากเลยนะ ใช่มันไม่ค่อย มันน้อยมากที่จะมีคนทะเลาะกันบางทีฮันนี่ยังไม่รู้เลยเพราะว่าตัวฮันนี่เองฮันนี่จะสนิทกับต้อยพิมพิไล คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะมีแค่บัดดี้ห้องนั่งนอนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะสนิทกันแล้ว ไม่รู้สิมันน่าจะเป็นธุรกิจไหมด้วยหลายๆอย่างอะใช่ไหมเพราะว่าแต่ละคนนี่เขาก็เหมือนประมาณว่า แล้วสมัยเนี้ยความสวยงามของแต่ละคนมันก็จะแตกต่างกันแต่ณเวลานี้เนี่ยผู้หญิงที่สามารถที่จะคัดเลือกขึ้นมาเพื่อที่จะไปประกวดได้ ต้องมีความเก่งพร้อม ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว สวยภาษาได้ฉลาดตอบหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วฮันนี่ก็บอกเลยว่ารุ่นเมื่อก่อนนี้มันก็ไม่ได้มีเยอะนะแบบนั้นนะ แต่สมัยนี้ต้องอย่างนี้จริงๆต้องอย่างนี้จริงๆเพราะว่าอันเนี้ยน่าจะเรียกว่าการแข่งขันสูงอันเนี้ยน่าจะใช่มากมากกว่ายุคนั้นยุคนั้นมันมีความแบบ กลมเกลียวรักใคร่ไม่มีอะไรรุนแรงแต่อันนี้เหมือนประมาณว่าทุกคนแบบเต็มที่อ่ะ คนไทยไทยแลนด์ก็เชียร์กัน ก็นำ พอไม่ได้ก็เสียใจเข้าใจค่ะแต่แบบ มันก็เป็นอย่างนั้นรุ่นนั้นสมัยฮันนี่ก็เป็นซึ่งฮันนี่ก็ไม่ได้ ใช่ไหมถ้าพูดถึงฮันนี่ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าฮันนี่บังเอิญอยู่ในจุดที่ คนที่ได้นางสาวไทยคือ Miss Universe คือคุณพรทิพย์คุณปุ๋ย ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ผู้หญิงสวยๆใครๆก็ชอบ ถ้ายิ่งสวยยิ่งฉลาดและเป็นตัวแทนประเทศไทยทุกคนพร้อมจะสนับสนุน คือความที่แบบฮันนี่คิดว่าถ้าใครเห็นเมืองไทยเป็นเมืองที่เจริญก้าวหน้าเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงสวยอย่างเดียวสามารถที่จะ เห็นคิดว่าเราประเทศไทยเรามีความฉลาดเก่ง ใช่ไหมคะไม่ใช่แค่นางงามดูลิซ่า ใครจะนึกว่าน้องลิซ่าปัจจุบันนี้จะก้าวขึ้นมาโกอินเตอร์ได้ขนาดนี้เราไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะ รุ่นเราเนี่ยเล่นหนังเล่นละครเล่นอะไรกันมาน้องปึ้งขึ้นไปทีเดียวแบบ แบบเก่งเก่งแบบ มหัศจรรย์มากอ่ะทุกคนแบบตกใจอ่ะพูดถึง ซึ่งแบบในแง่ของการเป็นนางงามถ้าทำได้อย่างนั้นทุกคนก็พร้อมสนับสนุน
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ